คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะของชาวคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีมาดูกันว่าในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะคนเกิดวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์นะ Line Official ก็ดีหรือทักมาทาง Inbox ทุกช่องทางได้เลยนะมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะเริ่มต้นใบแรกเลยคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ต้องบอกว่าดูจากพลังงานแล้วเนี่ยในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะเหมือนกับว่าจะมีโอกาสได้เดินทางเนาะเอออาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวหรือพักผ่อนหย่อนใจก็ได้คุณอาจจะได้เดินทางเนาะนะคะแต่อย่างไรก็ดีไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่าอยากให้คุณไม่ประมาทในชีวิตด้วยนะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่อย่าประมาทนะคะระวังความประมาทของตัวเองเท่านั้นเองนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของการเดินทางเรื่องของสุขภาพแต่รวมไปถึงเรื่องของการงานด้วยนะอย่าประมาทก็จะส่งผลดีกับคุณนะคะต่อมาค่ะการเงินรายได้ทรัพย์สินเป็นอย่างไรอือหือ อาจจะมีบางอย่างติดขัดบ้างเนาะเช่นอาจจะคุณอาจจะเป็นหนี้อยู่หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วคุณอยากจะรีบใช้จ่ายอยากจะแบบปิดจ็อบมันแต่ดูจากพลังงานเนี่ยอดทนนิดเดียวนะโอกาสที่จะสำเร็จโอกาสที่จะปลดหนี้ได้เนี่ยมีอยู่แล้วนะคะเออช่วงเวลานี้อาจจะมีอะไรติดขัดบ้างแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมแพ้และอดทนไม่นานนะในเรื่องของการเงินนะจะมีโอกาสเข้ามานะอาจจะมีโอกาสเข้ามาขอแค่อย่ายอมแพ้แค่นั้นเองนะต่อมาค่ะ ในส่วนของเอ่อเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวเป็นอย่างไรดูจากพลังงานต้องบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวมองคุณเป็นที่พึ่งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะมาพึ่งพาอาศัยคุณเยอะหน่อยนะคะเออมาพึ่งพาอาศัยคุณเยอะมากนะคะแล้วก็เอ่ออาจจะทำให้คุณต้องดูแลหรือแบกรับใครหลายๆคนก็ได้นะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะต่อมาค่ะเรื่องของเอ่อบ้านช่องห้องหอความมั่นคงของคุณดูจากพลังงานต้องบอกว่า เหมือนกับว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับ เอ่อ ได้รับได้รับโอกาสในการดูแลจัดการหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคือต้องบอกว่าคุณคุณอาจจะมีโอกาสได้ได้บ้านใหม่รถใหม่หรือว่าที่ดินหรืออะไรอย่างต่างๆเนี่ยแหละเออมันเหมือนกับว่าคุณจะได้รับโอกาสสิ่งเหล่านี้นะอยู่ที่ว่าคุณจะเอาหรือไม่เอานะแต่ดูจากพลังงานเหมือนคุณยังไม่ไม่พร้อมจะเอาสักเท่าไหร่นะก็ตัดสินใจได้เลือกได้หรืออาจจะมีคนอยากจะได้ก็ได้คนในครอบครัวอาจจะอยากได้บ้านได้รถได้นู่นได้นี่ได้นั่นนะซึ่งดูจากพลังงานเอาจริงๆถ้าถามว่าคุณไหวไหมคุณไหวแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะรับมันก็ยังไม่รับก็ได้นะดูจากพลังงานต้องบอกว่าโอกาสนะในเรื่องของ เอ่อที่คุณอาจจะต้องช่วยเหลือผู้คนอาจจะมีเยอะหน่อยนะหรือว่าคุณอาจจะต้องแบกรับภาระหลายอย่างหน่อยในช่วงเวลานี้นะในเดือนสิงหาคมเนาะต่อมาค่ะเรื่องของเอ่อ ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักดูจากพลังงานต้องบอกว่าลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักบางครั้งบางทีอาจจะมีคำพูดนะหรือตัวคุณเองนั่นแหละอาจจะมีคำพูดหรืออะไรบางอย่างทำให้รู้สึกไม่สบายใจเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ระวังคำพูดและการสื่อสารกันนิดนึงไม่ว่าจะเป็นกับลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักก็แล้วแต่เนาะนะพูดดีส่งผลดีพูดไม่ดีมันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกจำไปในหัวใจเนาะเราก็ระวังตัวเราเองก่อนส่วนคนอื่นที่เขาพูดมาถ้าเกิดเราไม่ถือสาหาความมันก็ไม่อยู่ในใจเรานะถ้าเกิดเราไม่รับมามันก็ไม่หนักใจนะเออต่อมาค่ะเรื่องของเอ่อปัญหาอุปสรรคมีไหมดูจากพลังงานต้องบอกว่าปัญหาอุปสรรคนะมันเกิดจากความเครียดของตัวคุณคือมันเหมือนกับว่าคุณเก็บทุกอย่างมาคิดมาเครียดคนเดียวอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงเวลานี้แนะนำให้ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้ผ่องใสเนาะบางครั้งบางทีคุณเก็บทุกอย่างทุกทุกสิ่งมาคิดหรือว่าเครียดมากจนเกินไปอาจจะส่งผลให้เกิดสุขภาพด้วยเนาะเกิดผลต่อสุขภาพเช่นเจ็บป่วยไม่สบายนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอออาจจะต้องผ่อนคลายตัวเองนิดนึงคือมันมีมันมีบททดสอบมาขอให้มองว่าบททดสอบเหล่านี้จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จละกันเนาะต่อมาค่ะเรื่องของความรักเจาะลึกกันหน่อยความรักถ้าเกิดโสดอยู่มีโอกาสจะมีคนมาให้เลือกนะคะเออมีโอกาสที่จะมีคนให้เลือกอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจไหมส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะมีคนเข้ามาอีกแน่ๆอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจให้คนใหม่ๆหรือเปล่าส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้เติมความหวานให้กันหน่อยจะดีเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเอ่ออาจจะด้วยคำพูดหรืออะไรต่างๆอาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจพยายามเติมความหวานให้กันเยอะๆความสัมพันธ์จะได้มั่นคงเนาะต่อมาค่ะอะไรที่ต้องระมัดระวังอีก ดูจากพลังงานต้องบอกว่าอาจจะเนื่องจากคุณมีความมั่นคงมากอาจจะมีโอกาสที่คุณอาจจะต้องเอ่อใช้จ่ายเงินนะเพราะฉะนั้นบริหารจัดการการเงินดีๆแบ่งเก็บแบ่งใช้แบ่งจ่ายแบ่งลงทุนนะแบ่งจัดสรรหมวดหมู่การเงินให้ดีแล้วมันจะส่งผลดีกับคุณเนาะต่อมาค่ะเรื่องของความสำเร็จกันบ้างมีโอกาสสำเร็จโอ้โห ต้องบอกเลยคุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะและในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ด้วยต้องบอกเลยคุณจะประสบความสำเร็จสูงสุดนะคือคุณจะประสบความสำเร็จมากและเพราะความสำเร็จของคุณนี่แหละมันก็เลยทำให้คุณน่ะมีคนอยากจะมาพึ่งพาอาศัยคุณเยอะนั่นเองนะต่อมาในเรื่องของการงานกันบ้างการงานเป็นอย่างไรการงานต้องบอกว่าอาจจะมีบททดสอบใหม่ๆเข้ามานะแต่ว่า คุณขยันและคุณก็เก่งแล้วคุณก็มีความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณจะทำให้คุณเอาชนะบททดสอบปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนและการงานดูมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ายิ่งกว่าเดิมด้วยนะเออนะจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เลยนะต่อมาค่ะโชคลาภมีไหมโชคลาภว้าวดูจากพลังงานต้องบอกว่าโชคลาภถามว่ามีไหมเอ่ออาจจะพอมีโอกาสอยู่บ้างแต่หลักๆขอให้คุณพูดดีคิดดีทำดีก็ไว้นะโชคลาภอาจจะมา อาจจะมาจากคุณงามความดีหรือบุญกุศลที่คุณสร้างมาแต่หลักๆต้องทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดก่อนนะเออเมื่อคุณทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะโชคลาภอาจจะมาเป็นกำลังใจให้เอออาจจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะสุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวังอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความคิดของคุณบางครั้งบางทีมีปัญหารอบด้านก็จริงแต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณจะเอาชนะมันไปได้คุณจะผ่านไปได้แต่ทันทีที่คุณเครียดหรือกังวลหรือว่าจมอยู่กับความ กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของความปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย มันจะทำให้คุณเสียเวลาแล้วก็จะมองไม่เห็นทางออกทางแก้เพราะฉะนั้นสติสำคัญที่สุดเลยสติสัมปชัญญะสติและปัญญาสำคัญมากสำหรับตัวคุณในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะชาวคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย